พิเศษสำหรับลูกค้า Major Cineplex และสาวก Demon Slayer รับชมภาพยนตร์รอบ 10 โมงเช้า วันที่ 12 สิงหาคม โรง 5 Major Cineplex รัชโยธินทุกที่นั่ง รับทันทีมินิโปสเตอร์จำนวน 1 แผ่น และรับได้วันที่ 12 สิงหาคม ที่ Major Cineplex รัชโยธินเท่านั้น ซื้อตั๋ว Demon Slayer Infinity Castle ในระบบปกติทุกที่นั่งรับทันที Trading Card จำนวน 1 ใบ มีแปะลายให้สะสม เฉพาะสาขาที่ร่วมรายการระยะเวลาตามแต่ละสัปดาห์เลยครับ พิเศษสำหรับคนรักดาบพิฆาตอสูรในระบบ IMAX เปิดรอบพิเศษชมหนังพร้อมพูดคุยกับนักพากย์หลังดูจบ ในรอบวันที่ 17 สิงหาคม รอบบ่าย 2:50 ระบบเสียงไทย ที่โรงภาพยนตร์ IMAX with Laser บางกะปิซีนีเพล็กซ์เดอะมอลล์บางกะปิ ราคาเริ่มต้น 450 บาททุกที่นั่ง และเมื่อ add ไลน์ Major IMAX รับของที่ระลึกมากมาย รีบซื้อตั๋วล่วงหน้าได้แล้ววันนี้ก่อนที่นั่งจะเต็มนะครับ ซื้อตั๋วล่วงหน้าเรื่องศึกสยองสี่ร่างสลับรุ่นในระบบปกติทุกที่นั่งรับทันทีโปสการ์ดลิขสิทธิ์แท้จากภาพยนตร์ เฉพาะ 7 สาขาที่ร่วมรายการ ซื้อตั๋วล่วงหน้าได้แล้ววันนี้ที่โรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์